แล้วนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC นะครับสาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับกับเมนู ไก่ผู้พันทุยูที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่รอช้าก็เริ่มกินเลยนะครับเริ่มจากอ่า ไก่ทอดก่อนเนาะ ไก่ทอดก่อน อืม ว่าอร่อยใช้ได้นะครับแล้วตามด้วย ไก่ป๊อปนะครับ จิ้ม อืม ว่าอร่อยใช้ได้เช่นกันนะครับ แล้วตามด้วยไก่หมูแซ่บบ้างนะครับขอแกะแป๊บนึงนะครับ อืม แซ่บดีแล้ว นะครับ แล้วตามด้วยไข่ตุ้งหน่อยนะครับ โดนัทกุ้งนะครับ อืม ผมว่าจับอีกแบบนึงครับแล้วตามด้วยข้าวเหนียวนะครับเตรียมมาเอง ว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากใช้ได้เลยครับแนะนำครับเยี่ยม